สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Judgement Tarot นะคะ ส่วนคนที่เข้ามาดูนะคะ ครั้งแรกยินดีต้อนรับนะคะ ส่วนคนที่ติดตามมาตลอดขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอยติดตามมีมาตลอดนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะ เป็นภาพรวมทั่วไปของชาวราศีธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุนนะ เรื่องราวนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ เพราะเป็นดวงแบบภาพรวม ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัว รบกวนคลิกลิงก์นะคะ ไลน์นะคะ ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ก็อะไรที่ฟังนะคะ แล้วสบายใจก็เก็บไว้ อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะ ก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยเนาะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาดูพลังงานของชาวราศีธาตุลมนะคะ กันก่อนว่าพลังงานภาพรวมครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะ ขออนุญาตดูพลังงานนะคะ ของชาวราศีธาตุลมค่ะ Happy Family นะคะ ไพ่เลขสี่นะคะ ขึ้นมา Happy Family แล้วก็เลขสี่ Woman Holding a Heart นะคะ สี่ แล้วก็สี่ สี่นะคะ สี่ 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 ตองสี่นะ ใต้สำรับเป็นไพ่ Temple Path เมย์มองว่าถ้าคุณดีลกับใครอยู่นะคะ หรือว่ากำลังจะดีลกับใครนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนโสด แม้ว่าคุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขาเองอ่ะเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่สามารถที่จะเติมเต็มความรักให้กับคุณได้นะคะ ไพ่เลขสี่นะคะ สี่ แล้วรวมกันอ่ะ สี่ สาม สิบสอง นะคะ นี่ก็เป็นไพ่เลขสิบสอง มันเหมือนมันน่าจะเป็นความรักที่ลงตัวนะ คนคนนี้นะคะ น่าจะมีในเรื่องของการที่คุณกับเขาอ่ะมีในเรื่องของทางจิตวิญญาณนะคะ หรือเรื่องของภพชาติอะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ โอกาสที่ความสัมพันธ์มันจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ เข้าใจกันมากขึ้น อบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ มันเป็นพลังงานลักษณะนี้นะคะ อืม ดีนะ อืม <laughs> คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกเนาะ ก็ได้นะ ถ้าไม่ดู คนคนนี้เขาจะเป็นคนโรแมนติกนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็อ่อนหวาน ไม่ว่าเขาจะเป็นหรือผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ อาจจะได้ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวมากขึ้นก็ได้นะคะ สำหรับชาวราศีธาตุลมนะ แต่เมย์มองว่าคุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งหรือกำลังจะเจอใคร หรือถ้าเจออยู่หรือดิวอยู่เนี่ย คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ดูแลหัวใจคุณได้ดีมากนะคะ <coughs> โอเค ขอดูต่อค่ะ flexible นะคะ ความสัมพันธ์ดูมีความยืดหยุ่น มีความเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่ flexible ไพ่เลขสิบเก้านะคะ จะเกี่ยวข้องกับอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณเนาะ แล้วก็ round and round นะคะ ไพ่ยี่สิบห้านะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ by the book ไพ่เลขสิบเอ็ดเนาะ คือคนนี้เมย์มองว่าอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่อาจจะไม่ได้มีโอกาส ที่จะได้ทำความรู้จัก หรือว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันในอดีตที่ผ่านมา อาจจะเป็นคนที่เดินสวนกันเดินผ่านกันนะคะ ตลอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มันไม่ได้มีจังหวะในการที่คุณกับเขาจะได้รู้จักกัน บางคนเมย์มีความรู้สึกว่าบางคนอาจจะต้องย้ายไปอยู่ด้วยกันอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็ มันเหมือนความรักความหวานในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ย มันจะมาแบบไม่หยุดนะคะ ไม่หยุดเลยนะ นี่คือความรู้สึกที่เมย์ได้นะคะ มันจะเป็นความรักความเข้าใจนะคะ เป็นความหวานนะคะ พูดกันรู้เรื่องภาษา พูดภาษาเดียวกันนะคะ แบบนั้นเลยนะ อืม เดี๋ยวดูซิ เมย์ขอขยับขึ้นไปข้างบนนะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของคุณนะคะ ว่าพลังงาน ของชาวราศีธาตุลมเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆไปนะคะ แต่มีความมั่นคงสูง อาจจะเป็นกับชาวราศีธาตุดินก็ได้นะคะ เป็นคนที่นิ่งๆอ่ะ ไม่ค่อยอะไรมากนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกมาก แต่ว่าเขารักใครแล้วเขารักจริง แล้วเขาเป็นคนที่อบอุ่นมากๆ ดูแลคุณได้ดีมากๆด้วยนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุลมค่ะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะ ห้าถ้วย ห้าไม้เท้านะคะ มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หรือบางคนอาจจะเพิ่งเลิกกับใครมา เมย์มองว่าถ้าคุณเพิ่งเลิกกับใครมา คุณจะได้เจอคนที่ดีกว่าคนเดิมมากๆนะคะ Strength นะคะ คุณสตรองมากนะช่วงเนี้ย เด็กถือดาบนะคะ ความเอาแต่ใจมีอยู่นะสำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะ ช่วงนี้มีไอเดียใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆในการใช้ชีวิต พยายามที่จะโฟกัสกับการงานการเงินเป็นหลัก ไม่อยากที่จะไปเครียดมาก ไม่อยากที่จะไปโฟกัสมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น หรือสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจในอดีต นะคะ ตอนนี้ไม่มองว่าคุณสตรองขึ้นเยอะแล้วกับความผิดพลาดหรือความเสียใจที่มันเกิดขึ้นในอดีต เป็นช่วงเวลาที่คุณเองอ่ะกำลังพยายามทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้กับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะคะ หาไอเดียใหม่ หากิจกรรมใหม่ให้กับตัวเองได้ทำนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับคน สองสาม คนในเรื่องของการเงินแล้วก็ธุรกิจได้นะคะ อืม ขออนุญาตขยายไพ่ห้าถ้วยค่ะ หนึ่งเหรียญกับไพ่ The Star ไม่บอกเลยนะว่า ถ้าคุณเองเสียใจมาก่อนนะคะ ให้คุณทิ้งอ่ะพลังงานความเสียใจนั้นไปเลยนะคะ เพราะจักรวาลกำลังจะให้สิ่งที่ดีกว่าคุณมากๆ แล้วพลังงานคุณจะเปลี่ยนนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่มั่นคงและหนักแน่น บางคนเขาอาจจะเป็นคนที่ชีวิตเขามั่นคงแล้วนะคะ การเงินการงาน การงานการเงินเขาดีมาก เป็นคนที่จะเข้ามาฮีลใจคุณได้ดีมากๆเลยนะคะ เอ่อ ไหนดูซิ ตอนนี้พลังงานของคุณโฟกัสกับการฮีลตัวเองเป็นหลักนะคะ แล้วก็โฟกัสเรื่องของการเงินเป็นหลักเนาะ อืม อ่ะ ขยับนิดนึง ห้าไม้เท้าไพ่ The Emperor นะคะ ที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าคุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะ พอสมควรในเรื่องของการใช้ชีวิตนะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เหตุการณ์นั้นช่วงเวลานั้นที่มันเกิดขึ้นทำให้คุณเองเป็นคนที่สตรองขึ้นมาก เป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ บาลานซ์ตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ เหมือนเพิ่งผ่านสนามรบมาค่ะ กลายเป็นว่าจากคนที่แบบ เออ เป็นคนขี้ใจอ่อน เป็นคนที่สงสาร หรือว่าเป็นคนที่ รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้สตรองในอดีตอะ แต่เมย์มองว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณอะทำให้คุณสตรองมากๆณตอนนี้นะคะ เป็นบอสนะคะ เหมือนกับว่าตอนเนี้ย ฉันจะโฟกัสกับตัวเองนะคะ ฉันจะ ฉันจะเป็นคนตัดสินเองว่าใครจะอยู่ใครจะไปในชีวิตอะไรแบบนี้นะ ขออนุญาตขยายไพ่ Strength ค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ มันเหมือน พลังงานที่เมย์ได้นะ Strength ขยายเป็นเด็กถือเหรียญคุณเองอะกำลังหาช่องทาง บางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็มองหาสิ่งใหม่ๆให้ตัวเองได้ทำนะคะ เพื่อให้คุณเองอะมีความรู้สึกว่ามั่นคง แล้วก็ มีความรู้สึกเหมือนมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ เหมือนคุณค่อยๆทำอะ ค่อยๆไป ค่อยๆดูแลตัวเองไปในทุกๆวันนะคะ อืม <coughs> ไหนไหนขอดู เอ่อ ขออนุญาตขยายไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญ เอ้ย เด็กถือดาบนะคะ ไพ่ High Priestess ช่วงนี้นะคะ สัญ- สัญญาณหรือว่าเซนส์คุณค่อนข้างแรงมากนะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ มันเหมือนกับว่ามีไอเดีย มีความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในคุณ อ่า ที่อยู่ในความคิดคุณช่วงนี้ มันไม่ใช่เรื่องของความรักนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของความรักเลย มันเป็นเรื่องของ ไอเดียในการทำธุรกิจใหม่ ในการสร้างอะไรใหม่ๆให้กับตัวคุณเองมากกว่านะคะ แต่ช่วงนี้ถามว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอ่ะจะ จะลงมือลงแรงทำกับสิ่งนั้นหรือยัง เมย์มองว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาของการคิดมากกว่า แต่อาจจะยังไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรกับใครนะคะ บางคนถ้ามีคนเข้ามา เมย์มองว่าคุณเองไม่ไว้ใจใครสักคนเลย นะคะ ที่เข้ามา ควีนถือ อ่า ไม้เท้าขยายสามเหรียญนะคะ ใต้สำรับไพ่ Judgment ไพ่ Judgment ขึ้นมานะคะ กับไพ่ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ห้าไม้เท้าอ่ะ เมย์จะบอกเลยว่าคุณอ่ะหมดเวรหมดกรรมแล้วนะ <laughs> เรื่องราวปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะคะ ที่มันเคยแบบยุ่งยากทำให้คุณเสียใจทำให้คุณลำบากใจนะคะ ไพ่มันขึ้นมาลักษณะเนี้ยเมย์มองว่าคุณหมดเวรหมดกรรมแล้ว ความรักใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ โอกาสธุรกิจใหม่ๆ โอกาสด้านการงานใหม่ๆ กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เมย์บอกเลยว่าถ้าคุณเองคิดถึงคนเก่าๆ ถ้าจากที่ไพ่แนะนำนะ เมย์มองว่าไม่ต้องกลับไปค่ะ เพราะว่ารักใหม่ที่จะเข้ามาดีมาก แล้วมีโอกาสที่เขาจะเป็นคนที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตด้วย แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นคู่ของคุณได้ด้วยนะคะ นี่คือพลังงานที่เมย์ได้ มันเหมือนจักรวาลจะตอบแทนนะคะ คุณนะคะ หลังจากที่คุณเองได้ต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตมาแล้ว กับความยากลำบาก เขาจะให้คุณนะคะ ได้สิ่งที่ดีกว่า มันเหมือนกับว่า มันเหมือนถึงเวลาสักทีอะที่คุณจะต้องได้อะไรบ้างในชีวิตนะคะ อืม ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักอย่างเดียวนะ เมย์มองว่าคุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของการงาน แล้วก็ธุรกิจได้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะเจอความรักใหม่ๆ เจอคนนี้นะคะ จากการทำงานหรือมีการที่เพื่อนฝูงแนะนำเข้ามา คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาได้นะคะ เป็น เป็นคนที่มั่นคงมากๆในชีวิตอะนะ เอ่อ เป็นคนที่ถ้า ถ้าเป็นคนที่ทำงานในเรื่องของราชการนะคะ เขาก็จะตำแหน่งสูงนะคะ หรือว่าถ้าเป็นแบบนักธุรกิจอะ เขาก็เป็นอาจจะแบบตำแหน่งหัวหน้าหรือตำแหน่ง ซี อี โอ แบบเนี้ยไปเลยนะคะ อืม อ่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาดูพลังงานของเขาคนนั้นสำหรับคนที่มีคนที่ดีลด้วยนะคะ หรือมีคนที่ดีลอยู่เนาะ มาดูว่าพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ที่ดีลกับชาวราศีธาตุลมเนี่ย เขาคิดและรู้สึกอย่างไร ไพ่เด็กถือดาบขึ้นมา ถ้าคุณส่องคนนี้อยู่ เขาเองก็ส่องคุณอยู่นะคะ มันมีพลังงานของการที่ส่องกันไปส่องกันมา แต่อาจจะยังไม่ได้มี action อะไรนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมเหมือนกันกับคุณนะคะ กุมตุลเมถุนก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง อาจจะเด็กกว่าคุณได้นะคะ คนคนนี้ ห้าดาบ ห้าถ้วย ทะเลาะอะไรกันไปหรือเปล่าคะ แล้วเขารู้สึกเสียใจ แล้วก็เสียดายกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ แม้ว่าเป็นพลังงานเก่าๆที่คุณเองน่าจะปล่อยไปแล้ว หรือว่ากำลังพยายามที่จะปล่อย หรือกำลังพยายามที่จะ move on อยู่ ไหนดูซิ แปดดาบ เขาเองมีความกลัวในใจนะคะ ไม่กล้าที่จะ take action ได้แต่ส่องอย่างเดียวนะคะ ส่องอย่างเดียวจริงๆ ไม่กล้าเข้าหาคุณเนาะ เพราะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นบางคนคุณบล็อกเขาไปแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะไม่เอาเขาแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเองอะไม่ได้มีพลังงานนะคะ ที่จะตอบรับหรือว่าจะยอมรับไมตรีอะไรจากคนคนนี้แล้ว คนคนนี้เมย์มองว่าเขาทำได้แค่สองจริงๆ ใต้สำรับเป็นไพ่ The Shadow Side นะคะ หรือไพ่เอ่อ The Devil เมย์มองว่าเขาเองอะน่าจะนอกใจคุณนะ หรือไม่ก็ทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์กับคุณลับหลังคุณหลอกใช้คุณหรืออะไรแบบเนี้ย ถามว่าคนคนนี้เสียใจไหม เขาเสียใจนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเองอะไม่เอาเขาแล้วล่ะนะคะ แต่ถ้าพลังงานของคุณเนี่ย เมย์ก็รู้สึกว่าคุณเองก็น่าจะไม่เอาเขาแล้วเหมือนกัน เพราะเป็นไพ่ Judgment ขึ้นมานะคะ คุณหมดเวรหมดกรรมแล้ว <laughs> นะ เหมือนคุณชดใช้ให้เขาแล้วอะไรประมาณนี้ Page of Swords ขอขยายไพ่ Page of Swords ค่ะ หนึ่งไม้เท้า เขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ แต่เขาไม่มีความกล้าพอนะคะ เขาไม่กล้า ไม่กล้าเข้าหานะคะ ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ ไม่กล้าคุยนะคะ Five of Swords ขยายไพ่แปดเหรียญ คนคนนี้เขากำลังพยายามที่จะหาทางเพื่อกลับเข้ามาในชีวิตคุณใหม่นะคะ เป็นพลังงานของคนเก่าๆจริงๆ มันไม่ใช่คนที่คุณคุยอยู่นะ ห้าถ้วย ขยายหกดาบ บางคนเลิกกันไปนานแล้วค่ะ ห้าเดือนหกเดือน หกเดือนขั้นต่ำนะคะ หรือบางคนอาจจะเพิ่งห่างกันก็ได้ เป็นไปได้ แต่เมย์มองว่าคนคนนี้เป็นพลังงานของคนที่เขาเองทำให้คุณเจ็บมากๆ แล้วก็เสียใจมากๆนะคะ เออ แล้วก็เลิกกันมาสักพักหนึ่งละ เนาะ แต่เขาเอง move on จากคุณไม่ได้อะนะคะ ไพ่ Eight of Swords ค่ะ ขยาย เขาเป็นคนเจ้าชู้ คนคนนี้น่าจะเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่ทำให้คุณเอง รู้สึกว่าเขาเองไม่ชัดเจนกับใครเลยไปเรื่อยๆนะคะ ไม่จริงใจเลยนะคะ เลือกใครไม่ได้อยู่ที่ใครไม่ได้เลย น่าจะเป็นคนลักษณะนี้ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนู เขารู้แหละว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด เขารู้ว่าที่ผ่านมาเขาทำให้คุณเสียใจแค่ไหน เขารู้ตลอดนะคะ แต่ว่าเขาเองอาจจะยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใคร หรือว่าเลือกไม่ได้นั่นเองนะคะ อืม ขออนุญาตขยายไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ The Sun Queen of Wands ชาวราศีธาตุไฟนะ เขายังอยากจะกลับเข้ามาค่ะ เริ่มต้นใหม่นะคะ อยากที่จะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อยกลับมาปรับความเข้าใจก็ได้ กลับมาเคลียร์ก็ได้ ถึงแม้คุณเองอาจจะไม่ได้ ไม่ได้อยากที่จะให้เขากลับมาในชีวิตคุณอีก แต่ว่าอย่างน้อยเขาก็อยากจะให้คุณได้รับรู้ว่าเขาขอโทษนะ กับเรื่องราวที่มันผ่านมานะคะ เออ เนาะ ดูซิว่าเขาจะทำได้ไหมนะคะ Queen of Wands <laughs> The Moon เด็กถือถ้วย เก้าไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ King of Wands ใต้สำรับเป็นไพ่ The Lovers คนคนนี้เมย์มองว่าเขาเองยังมี passion ยังมีความรักให้กับคุณอยู่นะคะ ถามว่าเขาจะเข้ามาไหม เมย์มองว่ามีโอกาสที่เขาจะติดต่อเข้ามา แต่ว่ามันจะเป็นการที่มาเพื่อขอโทษมากกว่า เพราะเขารู้อยู่แล้วว่า เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการที่กลับมาคราวนี้คุณจะรับคำขอโทษเขาไหม เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณมันค่อนข้างหนักหนานะคะ แล้วก็มันไม่ใช่ครั้งแรก แล้วไม่ใช่ครั้งเดียวด้วย น่าจะโดนคนคนนี้ทำร้ายใจจิตใจหลายๆครั้งนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีใครอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เข้ามาแบบมาโกหกว่าเขาไม่ได้มีใครอะไรอย่างเงี้ยกับคุณนะคะ ก็ได้เนาะ อืม เอาเป็นว่าคนเนี้ยรู้สึกผิดกับคุณมากๆ แล้วก็มีมีความรู้สึกว่าคุณเองอะน่าจะไม่ได้อยากได้คนคนนี้กลับไปแล้วนะคะ ถ้าคนคนนี้พูดกับคุณได้นะคะ เขาอยากจะพูดและบอกอะไรกับคุณนะคะไพ่ Temple Path ขึ้นมาเนี่ย เมย์รู้สึกว่าคุณพบคนคนนี้หรือการที่คุณเจอเขาอะเพื่อให้คุณเองได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คุณได้เป็นคนที่โตขึ้น ให้คุณได้เป็นคนที่ strong ขึ้น แล้วคุณจะได้เจอรักที่มันเป็นรักที่เป็นของคุณจริงๆนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนได้นะ อืม เขาเป็นไพ่ The Lovers ขึ้นมานะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้คนคนนี้อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุลมคะ It is your fault เมย์มีความรู้สึกว่าไพ่ใบนี้จะต้องขึ้นมานะคะ บางคนอ่ะเขาโทษว่าที่ผ่านมาเป็นความผิดของคุณ เขาโทษคุณเสมอ ถึงแม้เขาเป็นคนผิดเขาไม่เคยยอมรับความผิดตัวเองเลยนะคะ I'm sorry แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาขอโทษนะ เนี่ยเขาบอกว่าเขาขอโทษนะคะ I wish I can do it นะคะ <clears throat> Move on I think I like you นะคะ I want to be more than friends บางคนน่าจะเป็นสถานการณ์ที่เป็น friend with benefit มาตลอดนะคะ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณ move on แล้วนะ เขารู้ว่าคุณ move on ไปแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเสียใจกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เขาเองอ่ะก็อยากที่จะกลับเข้ามานะคะ เพื่อมาให้คำขอโทษอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ แต่ตอนนี้เมย์มองว่าเขายังไม่มีความกล้าพอที่จะกลับเข้ามา เขาชอบคุณนะคนนี้ แต่ว่าเขาเองยังไม่พร้อมจริงๆที่จะจริงจังกับใครนะคะ เป็นพลังงานของคนเก่าที่จบไปแล้ว แล้วก็น่าจะเป็นคนที่คุณเองไม่ได้อยากได้แล้วด้วย ก็คือไม่เอาแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาขอโทษนะ อะไรอย่างเงี้ย จะรับไม่รับก็ จะรับคำขอโทษจากเขาไหมอันเนี้ย แล้วแต่คุณนะคะ แต่มันมีโอกาสที่เขาอาจจะกลับเข้ามาเพื่อขอโทษ แต่เมย์มองว่ามันไม่ใช่การกลับเข้ามาเพื่อกลับมาคืนดีอะ มันน้อยเหมือนกลับเข้ามาแล้วขอโทษนะคะ แล้วก็เคลียร์ แล้วก็จบกันไปอีกอะไรประมาณนี้นะ อืม ไม่เป็นไรค่ะ ดูแล้วรักใหม่รออยู่ รักใหม่รออยู่นะ แล้วเป็นรักใหม่ที่ดีมากนะคะ สำหรับชาวราศีธาตุลมนะ อืม ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุลมคะ Honeymoon นะคะ Enjoy the bliss of holiday time together บอกเลยว่ารักใหม่คราวนี้นะคะ คุณอาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน ไปใช้เวลาด้วยกัน มันจะ sweet มาก มันจะหวานมาก มันจะโรแมนติกมากนะคะ อืม Deceptions นะคะ Someone is wearing a false self mask in this relationship in this relationship นะคะ Romantic feelings Your feelings are real and worth exploring นะคะ explore exploring อืม แล้วก็ chemistry แต่สำหรับเป็นไพ่ free yourself ไพ่บอกว่าให้คุณเองอะ free your ปลดปล่อยตัวเองจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาในอดีตอะเมย์มองว่ามันจะทำให้คุณเองอะค่ะ ชาวราศีธาตุลม ให้คุณเองรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะเปิดใจในความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าอันเนี้ยจะเป็นพลังงานของคุณนะ มันไม่ใช่พลังงานของคนที่จะเข้ามา คุณเองเลือกไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใคร ไม่กล้าที่จะรักใคร หรือว่าเหนื่อยกับความรัก อันเนี้ยเป็นไปได้ มันก็เลยทำให้คุณเองอะเลือกที่จะใส่หน้ากากกับคนที่เข้าหาคุณ บางคนเลือกที่จะ ปิดบังความรู้สึกของตัวเองนะคะ กับในเรื่องของความรัก เลือกที่จะไม่เปิดเผยมันออกมาก็ได้เนาะ Romantic feelings your feelings are real and worth exploring นะคะ Chemis- Chemistry there is a strong magnetic attraction here คนใหม่ที่จะเข้ามาเมย์บอกเลยว่า คุณทั้งคู่จะรู้สึก spark กันมาก แล้วรู้สึกเข้ากันได้ดีมาก เมย์ เมย์รู้สึกเป็นพลังงานของคนที่ตัวจะติดกันตลอดเวลานะคะ จะไม่ห่างกันเลยนะคะ จะเข้ากันได้ดีมากทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเขาคนนี้จะรักคุณมาก แล้วดูแลคุณได้ดีมากๆ ไปเถอะค่ะ ธาตุลม move on นะคะ พลังงานที่เมย์ได้คือดีมาก คุณหมดเวรหมดกรรมแล้วนะคะ รักใหม่ เนื้อคู่รอคุณอยู่นะคะ เนื้อคู่ประตูถัดไปมาแล้วนะ โอเค ไพ่อยากจะบอกอะไร อยากจะแนะนำอะไรกับชาวราศีธาตุลมคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เมย์มองว่าให้บทเรียนที่ผ่านมาเรื่องของความรักอะค่ะ สอนคุณให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะ แล้วคุณจะได้เจอความรักที่ดีมากๆ แล้วก็ใกล้แล้วที่คุณจะได้เจอคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เป็นของคุณคนที่ใช่ โอเค ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีธาตุลมในเรื่องของความรัก slow down นะคะ pause and allow things to unfold นะคะ ถ้าคุณเจอรักใหม่เจอคนใหม่ไม่ต้องรีบนะ ไพ่บอกว่าค่อยๆทำความรู้จักกับคนใหม่ๆไปนะคะ ไม่ต้องรีบในความรักความสัมพันธ์ อยู่กับตัวเองบ้างก็ได้นะคะ อ่า ช้าบ้างก็ได้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องรีบกับมันมากนักก็ได้นะคะ แต่ว่าความรู้สึกที่คุณจะมีกับคนใหม่ที่คุณจะต้องเจอ มันเป็นความรู้สึกที่เมย์มองว่ามันยากถ้าจะต้อง slow นะคะ หรือว่าแบบถ้าจะต้องช้าอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณกับคนคนนี้จะมีเคมีที่ตรงกันมากนะคะ อืม The only thing that's real is love นะคะ Shift your focus back on love นะ แล้วก็เมย์รู้สึกว่าเป็นไพ่ใบนี้กับไพ่ใบเนี้ยสอดคล้องกันนะคะ คือเรื่องราวในอดีตปล่อยไปนะคะ แล้วก็ให้คุณอะกลับมาโฟกัสกับความรักดีกว่านะ ไม่มีอะไรจริงไปมากกว่าความรัก นี่คือสิ่งที่ไพ่บอก อย่าโกหกตัวเอง ถ้าคุณเจอคนใหม่แล้ว หรือว่าคุณเองมีความรู้สึกให้ใคร อย่าโกหกตัวเองนะคะ ให้ยอมรับไปเลยว่าชอบเขาหรือมีความรู้สึกดีๆให้เขา แล้วก็เมย์มองว่ามันมี มันคุ้มค่าพอที่จะเสี่ยงกับความรักครั้งใหม่ๆ หรือถ้าคนคนนี้เป็นคนที่คุณเองเคยเจอมาก่อน แต่ไม่ได้มีโอกาสที่ได้ทำความรู้จักกันอ่ะ ก็ ก็ลองดูนะคะ ให้โอกาสตัวเองดูนะ ปล่อย ปลดปล่อยตัวเองนะคะ จากความรักเก่าๆ ความรักแย่ๆ แล้วคุณเองจะได้เจอความรัก ที่คุณเองอาจจะไม่ได้คาดคิดคาดฝันก็ได้ว่ามันจะดีขนาดนี้นะคะ ลองดูให้โอกาสตัวเองดูนะคะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วค่ะ สำหรับความรักของชาวราศีธาตุลม อ่านด้วยเขินด้วยนะคะ พลังงานดีมากนะคะ อยากเป็นชาวราศีธาตุลมมากนะคะ อิจฉา <laughs> โอเค ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวรบกวนคลิกลิงก์ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย